พลพรรคนักปรุง plus
เริ่มต้นก่อนเลยนะครับ เราจะเอาแผ่นเจลาตินนะครับ แช่ในน้ำเย็นนะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็จะมาตีครีมชีสครับ วันนี้ปกติแล้วก้อนไซส์เล็กเนี่ยครับ มันจะหนักประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ ผมตัดมา สองร้อย กรัม จะตีครีมชีสนะครับ ให้มันนุ่มนะครับ เนียน ตอนนี้ครีมชีสเริ่มนุ่มแล้วนะครับ ผมก็จะใส่น้ำเลมอนลงไปนะครับ จากนั้นครับเราก็จะตามด้วยน้ำส้มซ่านะครับ ตัวนี้ก็จะให้กลิ่นหอมนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยให้รสเปรี้ยวเท่าไหร่นะครับ ใส่เพิ่มเข้าไปเนี่ยจะได้เพิ่มมิตินะครับให้กับความเปรี้ยวของเรา จากนั้นครับผมก็จะใส่กลิ่นเลมอนนะครับของ McCormick ตัวนี้ก็จะเป็น lemon extract นะครับ สกัดจาก เลมอนแท้ๆนะครับ จะทำให้อาหารหรือขนมของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมชวนรับประทานมากขึ้นนะครับ ด้วยปริมาณแค่นิดเดียว ตีอีกครั้งนะครับ ให้มันส่วนผสมเข้ากัน จากนั้นผมจะพักเอาไว้นะครับ มาดูที่เจลาตินเราบ้างนะครับ ตอนนี้เจลาตินเราก็ นิ่มดีแล้วนะครับ ผมจะบีบน้ำออกนะครับ ก็ใส่พักไว้ในชามเดิมก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาตีวิปปิ้งครีมกัน น้ำตาลทรายครับผม ตีครับให้ตัววิปปิ้งครีมเนี่ยขึ้นเป็นยอดฟูๆนะครับ แต่ว่าไม่ต้องแข็งมากนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ได้แล้ว ผมจะเอาเจลาตินนะครับ ไปเข้าไมโครเวฟนะครับ ให้ตัวแผ่นเจลาตินเนี่ยละลายซะก่อน จะเอาตักวิปปิ้งครีมนะครับ ใส่ลงมาผสมใน ส่วนผสมของครีมชีสเรานะครับ แล้วก็ ตะล่อมให้เข้ากันนะครับ อ่า พอเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็ตักวิปปิ้งครีมใส่เพิ่มลงไปครับ แล้วก็ทำแบบเดิมนะครับ ครั้งสุดท้ายครับ เหลือครั้งสุดท้ายผมก็จะ เทส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ไปรวมกัน แล้วก็ตะล่อมให้เข้ากัน จากนั้นครับเราก็จะใส่เจลาตินที่เราละลายไว้เมื่อกี้นะครับ ตามด้วยสีผสมอาหารนะครับ วันนี้ผมเลือกใช้เป็นสี เหลืองไข่นะครับ หรือจะใช้เป็นเหลืองมะนาวก็ได้เหมือนกันนะครับ จำนวนหยดสีเนี่ยเอาตามที่เราชอบนะครับ นี้ด้วยความที่ตัวครีมเนี่ยมันเป็นสีขาวใช่ไหมครับ ก็จะต้องใช้สีเยอะนิดนึง หรือว่าเราจะประยุกต์โดยการใช้สีแดงหรือสีส้มเข้ามาช่วยก็ได้ครับ ขั้นสุดท้ายนะครับ ผมก็จะขูดผิวส้มซ่านะครับ ใส่ลงไปเพิ่มนิดนึงนะครับ จะได้มี กลิ่นหอมๆเพิ่มอีก ก็ผสมให้เข้ากันอีกครั้งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปเทใส่แม่พิมพ์เรากันนะครับ แล้วก็บรรจุใส่ถุงบีบนะครับ นี่ก็เป็นแม่พิมพ์ซิลิโคนนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบ รูปทรงของชีสก้อนนะครับ ตามใน การ์ตูน ชื่อดังสมัยก่อนนะครับ แล้วก็บีบลงไปได้เลย ครับ แล้วก็ในระหว่าง ชั้นนะครับ ผมมีครีมชีสที่ตอนแรกผมแบ่งเอาไว้นะครับ เราหั่นเป็นก้อนสี่เหลี่ยมนะครับ ก็วางใส่เข้าไปด้วยได้นะครับ ก็บีบต่อนะครับ นะครับเราก็จะมาปาดด้านบนนะครับให้เรียบๆ จากนั้นนะครับเราก็นำไปแช่ในช่องฟรีซนะครับ อย่างชิ้นใหญ่เนี่ยใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมง ชิ้นเล็กก็ประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดแม่พิมพ์ด้วย นี่ครับก็ครบ สี่ ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาจัดเสิร์ฟนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่แกะออกจากพิมพ์ เท่านี้นะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะเสิร์ฟนะครับ เราก็เอาตัวชีสเค้กแล้วเนี่ยครับไปแช่อยู่ในช่องเย็นธรรมดานะครับประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงก่อนเสิร์ฟนะครับ ตัวชีสเค้กเนี่ยก็จะนุ่มลงนะครับ สามารถตักกินได้ทันที ตัวพิมพ์ที่เราซื้อมานะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ตามช่องทางออนไลน์ทั่วๆไปนะครับ นอกจากทำตัวชีสเค้กแล้วยังทำขนมเค้กอย่างอื่นก็ได้นะครับ ทำสบู่ ทำวุ้นก็ได้เหมือนกัน
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พลฟู้ดมาเฟีย ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ